เกี่ยวแล้วครับกขหกหนึ่งนาสี่สิบสี่ไร่ ได้ข้าวสี่สิบหก ตัน ยี่สิบเก้าถังครับพี่น้อง มาดูกันเลยครับ โอ้โห รวงข้าวสวยงามมากครับพี่น้องครับ นี่แหละเขาเรียกว่าทุ่งรวงทองนะครับ ช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยมากนะครับ ต้องใช้รถสามคันนะช่วยกันเกี่ยวนะครับ โอ้โห ต้องรีบเสร็จนะครับ เพราะว่า ฝนกำลังจะมาครับพี่น้องครับ นี่ครับรวงข้าวดูชัดๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่ครับกขหกหนึ่ง นะครับ ปกติจะไม่โชว์รวงครับ ตอนนี้โชว์รวงเต็มที่ครับ ทุ่งรวงทองนะครับ อาจจะติดเขียวนิดนึงเนื่องจากว่า ต้องรีบเกี่ยวเนื่องจากฝนตกนะครับ ฝนตกบ่อยมากนะครับ ช่วงนี้ครับ ตกทุกวันเลย เพราะฉะนั้นช่วงไหนแดดออกนะครับ ไม่มีฝนเนี่ยต้องรีบเกี่ยวนะครับมิฉะนั้นกลัวน้ำท่วมครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่ครับ เกี่ยวแล้วครับ ติดเขียวหน่อยไม่เป็นไร ขอให้ได้ข้าวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ กลัวฝนตกแล้วก็ข้าว จมน้ำนะครับพี่น้องครับ นี่แหละต้องรีบเกี่ยวเลยครับ
นี่นะครับกขหกหนึ่งนะครับ แปลงนาของคุณลุงแก่นะครับ วันนี้เรามาทำการเก็บเกี่ยวกันนะครับแน่รถ รถ เก็บเกี่ยวนะครับ ทำหนีฝนทำแข่งกับเวลานะครับฝนกำลังจะมานะครับ นี่ครับ รถเต็มทุ่งเลยครับ เนี่ยครับข้าวเม็ดเต็มเต่งนะครับมีพิโลกขึ้นแซมครับพิโลกเม็ดเขียวๆนะครับเนี่ยจะอาจจะติดเขียวเพราะพิโลกเลยครับเนี่ย นี่นะครับรวงพิโลกนะครับรวงเขียวๆเนี่ย พื้นเก่าทำพิโลกอยู่นะครับ ก็เลยอาจจะติดเขียวอาจจะเสียราคาอะไรนิดหน่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผลผลิตกันนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับได้เสมอนาหรือว่าจะได้เกินนานะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเดี๋ยวรู้ผลแล้วครับวันนี้ ครับนี่ครับสี่คันนะครับรถ ทำแข่งกับเวลานะครับดูฝนมามืดเลยครับ ครับกขหกหนึ่งนะครับแปลงนาของคุณลุงแกะนะครับ เนี่ยเก็บเกี่ยวแล้วครับวันนี้เนี่ย มีพิโลกขึ้นมาปนนะครับพื้นเก่าทำพิโลกอยู่พิโลกขึ้นมาติดเขียวพิโลกหน่อยนะครับแต่พื้น ของ ตัวหกหนึ่งนี่เขียวสุกหมดแล้วนะครับ สุกเต็มที่เลย แต่ตัวพิโลกยังเขียวอยู่ ก็เลยอาจจะเสียราคานิดหน่อยนะครับนี่รถเกี่ยวสามคันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังเก็บเกี่ยวครับฝนกำลังจะมานะครับต้องรีบเก็บเกี่ยว นี่ครับ